กั้ง จานนี่ใหญ่เท่าหน้าพี่เลยนะ <laughs> ให้ปูแบบว่าเน้นๆเลยทุกคนดู โหยอืม อืมเนื้อปูเน้นๆเลยอ่ะ นี่เป็นกะเพราหมึกกุ้ง โอ้โห เด้งๆเด้งๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ บุ๋มอยู่ที่ร้านแก้วกะเพราปูค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ดังมากในพัทยานะคะแล้วก็เขาให้ปูให้กั้งแบบเน้นๆเลยก็เลยแบบโอ้ตามรีวิวมาดูคนในร้านนะตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะทุกคนคนเยอะมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขานะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนถ้าเป็นแบบราดข้าวนะ นี่
นี่ก็มีเมนูน้ำร้านให้
อืม
ป้ายเมนูเขาอยู่นี่
นี่
สลักอยู่กับไม้เลย
อันนี้ก็มีเป็นเมนูเหมือนแบบน้ำนะคะ
อ๋อ
รายการน้ำกาแฟชาอะไรอย่างนี้ค่ะ ดูบรรยากาศภายในร้าน
ไอเดียดีเนาะเขาอ๋อนี่ไงเมนูเขาแปะตามป้ายเราก็ไม่ได้ดูเนาะ
มาแล้วนี่เป็นกะเพราปู โอ้โห ดูความปูเขาแบบ โอ้โห
ดูของพี่นี่
อุ้ยดูของพี่โซ่ดิ
อืมกั้ง
อืมกั้ง จานนี่ใหญ่เท่าหน้าพี่เลยนะ <laughs> นี่เป็นกะเพราหมึกกุ้ง โอ้โห เด้ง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 เลย อันนี้เป็น
ปอเปียก
ปอเปี๊ยะกุ้งหรือเปล่าปอเปี๊ยะปูปอเปี๊ยะปูนะคะอันนี้
ปอเปียกปู
อือหือ นี่ทุกคนเดี๋ยวนี้บุ๋มสั่งเป็นกะเพราปูมานะ คือโอ้โห ให้ปูแบบว่าเน้นๆเลยทุกคนดู โหย เดี๋ยวเราจะกินน่ากินมาก
โหน่ากินว่ะ ใช่
เพราะตอนนี้บอกเลยว่าคนกำลังหลั่งไหลมา อืม อืม เนื้อปูเน้นๆเลยอ่ะ อืม
โอ้โหดูดิ
โอ้โหเนื้อตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่
โอ้โห
แบบ กั้งแบบโอ้โห
โชว์ให้หน่อย โชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าหน่อย
ฮะนี่กั้งนี่
โอ้โห ตัวเท่าฝ่ามืออ่ะ
นี่นะฮะ
อืม มันเป็นตัวตัวเลยเหรอ
อืม
อืม
อืมอร่อยอร่อย
เป็นไง สดไหม มันหวานหวานเนาะ
มันมันอ่ะอร่อยดี
อืม สดมากแล้วแบบ
อืม
เด้งๆเลย
อืม
นี่อันนี้เป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะคะ
อืม
เขาเรียกว่าปอเปี๊ยะปูแก้ว
ปอเปี๊ยะปู
อืม
อืม อืม อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
เนื้อปูแบบแน่นปอเปี๊ยะเลยอ่ะ
กรุบๆเลยเนาะ
อืม
นี่เป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะคะ ชุดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อื้อหือดูปูทะลัก อืม กรอบมาก
อ่ะปลาหมึกก่อน อืม
อืมหมึก
ดู สดมาก อืม
เป็นไงแซ่บ
อร่อยอ่ะ เขาทำอร่อยอ่ะ อืม อืมกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่มาก
ไม่ตัดหางออกนะ อืม อืม
อร่อย
อร่อย
สำหรับใครที่อยากมานะคะ มาไม่ถูกนะคะ อยู่ตรงเส้นพัทยาเหนือนะคะ หลังปั๊มเชลพัทยาเหนือนะคะ ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมแปะ พิกัดไปให้ใต้คลิปวิดีโอนะ เราไปรีวิวร้านไหนฝากติดตามด้วยนะคะ